เมื่อประมาณต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมและคุณโยกเยกได้มาเที่ยวและพาท่านชมสถานี รถไฟ ในสายเหนือนะครับ วันนี้เราก็มาที่สถานีรถไฟ แม่ทะ ซึ่งอยู่ระหว่างสถานีรถไฟศาลาผาลาดและหนองวัวเฒ่า วันนี้เราจะเที่ยวชม สามสถานี ก็คือสถานี แม่ทะ หนองวัวเฒ่า และ สถานีลำปาง ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแม่ทะนะครับ เป็นสถานีขนาดเล็ก แล้วก็อาคารสถานที่นั้นก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเอกลักษณ์ มีไม้ฉลุประดับอยู่ตามตัวอาคาร และบริเวณ ช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็มีป้าย บอกรถ ที่จะมาหยุดณ ณสถานีนี้ รถที่วิ่งผ่านสถานีนี้เนี่ยครับ ก็มีหลายขบวน แต่ที่หยุดเนี่ยจะมีสองขบวน ตัวสถานีก็ค่อนข้างที่สะอาด วัสดุที่ใช้ทำสถานีค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่มีคุณภาพ แล้วก็ ถูกสร้างด้วยช่างฝีมือ มีการจัดเป็นลักษณะของสวนหย่อม มีต้น มีต้นไม้ที่เป็นตระกูลของจันผา สถานีเหล่านี้นะครับยังใช้ เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการผ่านทาง การให้ทางการคืนทางด้วยห่วงสะดวกนะครับ ก็จะมีเสาส่งห่วง รับ รับส่งห่วงนะครับ เวลา รถไฟที่วิ่งมาเขาจะคืนห่วง เขาก็จะโยนห่วงเข้าไปในไม้ที่เป็นปุ่มแหลมๆ เขาไอ้ปุ่มแดงๆข้างหน้านั้นนะครับ จะมีสองด้าน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของสถานี เสาห่วงทางสะดวกนั้นจะมี มีสอง สอง สองด้าน มีสอง มีสองต้นนะครับ ทางซ้ายและทางขวาของสถานี เพื่อที่ให้สะดวกในการที่จะให้พนักงานขับรถนั้นได้โยนห่วง และก็ดึงห่วง เราเที่ยวชมสถานีก็จะพบนางไม้นะครับ สีขาวนะครับกำลังจะอาบน้ำอยู่ เราก็ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวกลัวนางไม้ตกใจ อ่า นี่ครับสถานีแม่ทะ อยู่ในเขตของจังหวัดลำปาง อันนี้โอ่งแดงครับหน้าโอ่งแดงอันนี้ยังไม่ถูกทาสี จากนั้นคุณโยกเยกก็ พาผมมาที่สถานีหนองบัวเฒ่า บริเวณนี้ก็จะค่อนข้างจะเป็นที่ราบเลยนะครับ รอบๆมันก็จะเป็นนา จากนั้นคุณ โยกเยกก็อยากจะขึ้นไปบนรางเหมือนกันนะครับ แต่สังเกตว่ารางกับตัวคุณโยกเยกนั้นก็เชื่อว่ามีขนาดเท่ากัน พอเริ่มแรกนั้นการรถไฟก็จะมีราง ขนาดประมาณใช้คำว่าประมาณนะครับประมาณหนึ่งเมตร และบางเส้นทางก็จะมีประมาณเมตรสี่สิบ แล้วต่อมาก็มีการลด ความกว้างของรางให้เป็นระบบเดียวกัน ก็คือประมาณหนึ่งเมตรเศษ ประมาณประมาณหนึ่งเมตรนะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ จากเมตรสี่สิบก็ประมาณเมตรสี่สิบก็ลดลงมานะครับเป็นรางขนาดเล็กจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ นี่ก็คือสถานีหนองบัวเฒ่า พื้นสถานีได้เปลี่ยนเป็นกระเบื้องเคลือบไปแล้วนะครับ ก็มีรถไฟสองสาย ที่หยุดนะครับเชียงใหม่นครสวรรค์กับนครสวรรค์เชียงใหม่ ทางด้านหน้าก็จะเป็น ทุ่งนาแล้วก็มีการปักเสา เพื่อป้องกันไม่ให้ วัวควายเข้ามาในแนวทาง นะครับจากหนองวัวเฒ่าไปเดี๋ยวเราก็จะไปนครลำปางประมาณสี่กิโลเมตรเศษ เสาของเสาสัญญาณของสถานีรถไฟนั้นก็จะเป็นเสาสามเหลี่ยม แล้วก็ปลายสอบแหลมขึ้นไปเลยนะครับเสาเหล่านี้เราก็สามารถจะคาดหมายได้ เพราะของสถานีตำรวจเขาก็แบบหนึ่ง ของสถานีรถไฟเขาก็อีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับคุณโยกเยกก็พาผม ไปที่สถานี ลำปาง ซึ่งตั้งอยู่ที่ จังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางนั้นก็ตั้งอยู่ที่บริเวณ ฝั่งด้านซ้ายของแม่น้ำ แม่น้ำ แม่น้ำวังนะครับ แม่น้ำวังนั้นก็ไหล จากเขื่อนกิ่วลมแต่ความจริงเขื่อนกิ่วลมนั้นเขาก็สร้างทับลำน้ำวังนั่นแหละครับ จากนั้นก็มาที่ผาเสด็จ ผมก็พายเรือจากผาเสด็จ มาที่ลำปางจังหวัดลำปาง แล้วก็เลยออกไปนู่นเลยครับ ไปจนถึงปากวัง ที่บริเวณจังหวัดตาก ก็ผ่านจังหวัดลำปาง แล้วก็พายผ่านสะพานดำ ซึ่งเป็นสะพานที่มีชื่อเสียงของการรถไฟที่ลำปางเขานะครับ ซึ่งผมก็นำท่านไปเที่ยวแต่ว่ามันอยู่อีกคลิปนึงนะครับ คลิปท้ายๆนะครับ สถานีลำปางก็เป็นสถานีใหญ่ ก็จะมีทั้งรถ ด่วนรถเร็วจอด รถธรรมดาก็จอดอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ปกติแล้วสถานีรถไฟเนี่ยนะครับ ถ้าในช่วงเวลาที่ใกล้ๆรถจะมาเนี่ย ก็จะมีประชาชนค่อนข้างจะหนาตา มานั่งรอรถไฟ หลังจากรถไฟผ่านไปแล้วนะครับ ผู้คนก็จะล้างนะ <laughs> จะหายไปจากสถานีเหลือน้อยมากเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สถานีรถไฟลำปางก็สะอาดสะอ้าน ที่นี่เขาก็จะมี ที่ทำการของตำรวจรถไฟด้วย และตำรวจรถไฟนั้นก็เลิก เลิกกิจการนี้ไป ตั้งประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ที่ด้านหน้าสถานีนั้นเขาก็จะมี อุปกรณ์เป็นรถตรวจการรถซ่อมบำรุงทาง ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วจอดอยู่ บนรางเล็กๆหน้าสถานีนะครับ ตรงกลางสถานีคือทางเดิน ระหว่างชานชาลาหนึ่งไปอีกชานชาลาหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาก็สร้างคล้ายๆเป็นเกาะ มีต้นมะขามขนาดเขื่องๆเลย อายุอานามของต้นมะขามเหล่านี้ก็น่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่าเจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบถึงแปดถึงร้อยปีนะครับ ต้นมะขามแบบนี้นะครับ เขามีป้ายว่าถ้าลงที่ลำปางแล้วจะไปที่ไหนต่อ จะมีระยะทางเท่าไหร่ ถ้าลงจากตรงนี้ไปเกาะคาก็สิบห้ากิโลเมตร ก็จะถึงเกาะคานะครับ แต่ถ้าพายเรือนะครับ ยี่สิบห้ากิโลเมตรครับ เพราะมันอ้อม เพราะผมพายมาแล้ว เขาก็จะมีคำขวัญของจังหวัดลำปาง ซึ่งจังหวัดลำปางนั้นจะมีชื่อเสียงเรื่องของเครื่องปั้น เพราะจะมีดินดินขาวลำปาง ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับ ตอนผมเป็นเด็กๆนั้น การปั้นถ้วยชามเนี่ย เขาจะปั้นกันที่โรงชาม เขาชื่อว่าโรงชามเสถียรภาพ ที่บริเวณเส้นทางถนนระหว่างอ้อมน้อยกับกระทุ่มแบน เขาก็จะมีรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกเนี่ยบรรทุกดินขาวจากลำปางเนี่ยไปที่กระทุ่มแบน แต่ต่อมาภายหลังนะครับ ก็ยุตินะ ไม่มีการปั้นชามที่นั่นแล้ว อุตสาหกรรมการปั้นชามเครื่องปั้นดินเผาก็มาอยู่ที่ลำปาง ซึ่งแต่เดิมนั้นลำปางก็อาจจะมีน้อย แต่ตอนหลังนี้ก็มีมากมายเลยนะครับ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ก็ปรากฏว่ามี สินค้าเครื่องปั้นดินเผาจากจีน นะครับ เข้ามาแข่ง เอาละครับ ก็เป็นเรื่องของการตลาดไป ผมก็ถ่ายภาพให้เห็นถึงกลไกของการทำงานของรถโยกที่เจ้าหน้าที่เขาจะพาไปทำงาน นะครับ และจากนั้นเขาก็จะมี คล้ายๆกับสวนหย่อมเป็นอนุสาวรีย์ อนุสรณ์สถาน เรียงรายอยู่บริเวณ แนวมะขามด้านหน้าของสถานี แล้วตรงข้ามนั้นก็จะมีรถจอดอยู่ และสำคัญก็คือจะมีรถสำหรับกู้ภัยหรือรถสร้างทางนะครับ เป็นเครื่องจักรไอน้ำมีกระบอกอยู่สีขาวๆอยู่ข้างรถอันนี้กระบอกไอน้ำก็ใช้พลังงานไอน้ำ ซึ่งผมเสียดายมากเลยวันนั้นผมทำไมถึงไม่ข้ามไปถ่ายให้ละเอียดนะครับ ต้องไปถ่ายในวันหลังนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหม้อต้มแล้วก็มีหม้อน้ำอยู่ทางด้านหลังหลังรถ อันนี้น่าจะเป็นรถที่สำคัญมากในอดีต ก็ใช้พลังงานไอน้ำ ปัจจุบันน่าจะเลิกใช้แล้วมั้งนะครับ เพราะจะมีเทคโนโลยีเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปภายในเข้ามาแทน เราก็ยังคงดูเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่เขาเอามาจัดแสดงเอาไว้ เอาชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆมาจัด กับใกล้เห็นอย่างน้อยๆก็เห็นผลิตภัณฑ์นะครับ ของอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาของลำปาง สัญลักษณ์ของลำปางก็คือไก่ และ จะมีสะพานที่มีชื่อเสียงก็คือสะพานสะพานรัชดา ข้ามแม่น้ำปิงนะครับ โทษโทษข้ามแม่น้ำวังนะครับ พอถึง สะพานรัชดาแล้วก็จะถึงเขื่อน เขื่อนที่อยู่บริเวณ ระหว่างสะพานรัชดากับสวนสาธารณะตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อนมีบานประตูอยู่สามบานประตู ผมยกเรือข้ามตรงนั้นนะครับตอนพายเรือ และในปีหกเจ็ดนั้น ประมาณกลางปีก็เกิดน้ำท่วมเพราะน้ำมันล้นเขื่อน ก็เขื่อนมันก็ระบายไม่ทัน ก็นานๆทีนะครับถึงจะท่วมลำปาง เหตุที่เขื่อนระบายไม่ทันก็เพราะว่าหน้าตัดของการไหลของน้ำเนี่ยมันถูกมันลดลง ซึ่งก็ผมก็เห็นว่าควรที่จะมีการดัดแปลงเขื่อนเนี้ย เขื่อนนี้มีอยู่แล้วก็จำเป็นนะครับเพราะว่ามันต้องกั้นน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้ง แต่จะให้ดีนะครับก็ควรจะสร้าง ลักษณะของน้ำล้นเนี่ยให้มีพื้นที่มากก็คือทำเป็นฟันปลา ฟันปลาก็คือ หยิกไปหยิกมานะครับจะเพิ่มพื้นที่ในการไหลของน้ำเนี่ยไปทดแทน หน้าตัด ที่ถูกปิดกั้นไปด้วย ด้วยเขื่อนและก็สันด้านล่างของเขื่อนนะครับ เหมือนเหมือนกับสะพานบ้านยูที่ลำที่ลำพูนนะครับ <coughs> ตรงนั้นก็จะทำดี เดี๋ยวพอถึงต้นนั้นแล้วผมจะคุยให้ฟัง นะครับว่าลำพูนนั้นโทษครับเอาเอาลำพูนนั้น น้ำทางด้านแม่น้ำกวงเนี่ยจะท่วมไม่มาก นะครับ ลำพูนนั้นก็ถูกล้อมไปด้วยแม่น้ำสองสาย ก็คือแม่น้ำปิงกับแม่น้ำกวง เอาละครับเรามาอยู่ที่นครลำปางอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดไปไกล ก็มีรถม้ารถม้าที่เห็นอยู่นั่นเป็นรถจริงนะครับแต่ม้าเนี่ยเป็นม้าปลอม ด้านหน้าเขาก็จะมีการตั้งรถจักรไอน้ำไว้ รถจักรไอน้ำรุ่นนี้รุ่นนี้นะน่าจะเข้ามาหลายคัน เพราะว่ามีอยู่ตามเส้นทางสายเหนือเนี่ย หลายสถานีเลย ตั้งแต่นครสวรรค์มาพิษณุโลกมามีหมดเลยนะครับ แล้วก็ระบบกลไกของการทำงานของ เครื่องจักรไอน้ำรถจักรไอน้ำนี่นะครับก็จะมีคล้ายๆกัน ท่านจะดูที่ล้อนะครับมันจะมีลักษณะคันชักคันส่งที่จุดอยู่กับล้อ นะครับ มันเป็นกลไกที่น่าสนใจมากแล้วก็มีหม้อลมไอ้หม้อหม้อหม้อไอน้ำจะมีสองหม้อด้านบนด้านล่าง ก็ช่วยกันในการทำให้เกิดแรงดันไอ้การที่ชักไปชักมานั้นเขาก็จะทาสีแดงเอาไว้นะครับ ไปดูอย่างเงี้ยมันจะเพลินดีนะครับเอาละครับเราก็มาที่ลำปาง ผมก็จบไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวสถานีต่อไปก็เราก็จะไปต่อขอบคุณครับสวัสดีครับ